สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนที่ชอบเลี้ยงไก่ชน ไก่พื้นเมืองหรือไก่สวยงามนะครับ วันนี้เกษตรนันท์จะแนะนำวิธีการเช็คไข่มีเชื้อนะครับ โดยหลังจากที่ไก่เราผสมแล้วก็ไข่แล้วขึ้นกกนะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจได้ว่าไข่ฟองไหนมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะครับ โดยใช้นะครับไฟไฟฉายส่องไข่นะครับ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ตามเพจ ออนไลน์ทั่วไปนะครับนะครับก็จะส่องไข่อย่างนี้ครับ นี่อันนี้ใช้ถ่านนะครับถ่าน สาม เอ นะครับ เป็นเป็นพลังงานนะครับ ก็ไม่แพงครับ หลักร้อยครับร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปตรวจเช็คไข่แม่ไก่ที่ขึ้นกกได้ประมาณสี่วันนะครับ อยู่ในคอกนะครับเดี๋ยวพาไปนะครับ ตามมาเลยครับ คอกก็ ทำอย่างดีนะครับ เป็นคอกที่ให้แม่ไก่เข้ากกไข่นะครับนะเราเปิดไฟกัน นะครับ มาเลยครับมาเลยมาเลย อ่าปูปูพื้นด้วยทรายอย่างดีนะครับ อันนี้แม่ไก่ตัวนี้นะครับ เป็นไก่ชนเหล่าปากก๋อยนะครับ สายพันธุ์มาจาก ตอขันชัยบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นแม่พันธุ์หลักที่ซื้อมานะครับ ไข่ทั้งหมดแปดฟองนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของไก่ไก่เชิงนะครับนะ อันนี้กกได้ ทั้งหมดนะครับที่ขึ้นกกแล้วก็สี่วันแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับกำหนดคลอดกำหนดฟักออกเป็นตัวเนี่ยก็คือ วันที่สิบสองถึงสิบสามนะครับเอ้ยไม่ใช่วันที่แปดนะครับ วันที่แปดของเดือนธันวานะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราผมจะเช็คให้ดูนะครับ ว่ามีเชื้อหรือเปล่า ตอนนี้มันต้องดับไฟจากกล้องนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เชื้อครับ พอได้ สามสี่วันครับเขาจะเป็นเส้นเลือดเห็นไหมครับเป็นรูปเริ่มเป็นร่างแหแล้วครับ ถ้าเจ็ดวันจะชัดกว่านี้นะครับนี่อันนี้คือได้สี่วันนะครับ เห็นไหมครับนะ อ่าฟองที่หนึ่งนะครับ เนี่ยผมเช็คแล้วนะมีมีเชื้อนะครับ มีเชื้อเชื้อกำลังเจริญเติบโตนะครับเนี่ย นะครับนี่ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ครับ อ่าเมื่อกี้หนึ่งฟองไปแล้วนะครับอ่ามาดูฟองที่สองนะครับว่ามีเชื้อหรือเปล่านะครับนี่ อ่านี่ครับอ่าเห็นไหมครับชัดเจนนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าจุดกำเนิดนะครับ ที่จุดจุดดำๆแดงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นร่างตาข่ายร่างแหแล้วนะครับฟองที่สองมีนะครับ สองในแปดละ อ่าต่อไปฟองที่สาม อ่าฟองที่สามนานครับ ตอนนี้เชื้อน่าจะอ่อนกว่าเขาครับมีครับนี่เริ่มเป็นจุดดิ้นดิ้นอยู่ครับเนี่ย มันยังไม่ชัดนะครับนี่ มันน่าจะ อ่าเป็นฟองสุดท้ายของการ ออกไข่นะครับตอนนี้ครับมีนะครับแต่ยังไม่ยังไม่แก่มาก ยังไม่เห็นเส้นเลือดนะครับ ฟองที่สี่นะครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มก่อร่างเป็นร่างแหนะครับ ฟองที่สี่ก็มีนะครับ ชุดนี้ผมผสมเทียมสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ จากพ่อไก่ต่างซุ้มนะครับ ไปรีดผสมเอานะครับ ฟองที่ห้าโอ้ตัวนี้ชัดเจนครับ นี่ครับชัดเจนนะครับห้าฟองแล้วนะ ห้าฟองแล้วนะครับ ฟองที่หก ฟองที่หกนะจ๊ะไหนมาแล้ว นี่ อ่าไม่พลาดก็เห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะนี่ นี่ครับมีเชื้อนะครับมีเชื้อ เชื้อฟองที่หกแล้ว เจ็ดต่อไปฟองที่เจ็ด อยู่ไหนมา ฟองที่เจ็ดนะครับ อ่าครับ มีหรือเปล่า อ่าฟองนี้ น่าจะนี่มัน ยังไม่แน่ชัดแต่ผมคิดว่ามีนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นจุด เป็นวงๆแล้วก็เป็นเส้นตะข่ายนะครับตรงเนี้ย ตัวนี้ยังไม่ชัดนะ เพราะเขาไข่เพิ่งได้สี่วันนะตรงนี้มันจะเริ่มเริ่มที่จะเป็นเส้นเลือดนะครับ ปกติเจ็ดวันนะครับจะพอดีนี่ผมอยากส่องดูก่อนนะครับสี่วัน เจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปฟองที่แปดตรงไหน ตรงนี้นะครับ อันนี้ฟองที่แปดนะครับอ่ามีนะครับนี่เห็นไหม มีครับเป็นเส้นเลือดนะครับ นี่มีครับ หลังจากนี้นะครับอีกสิบวันครับผมจะส่องดูใหม่ ถ้าไม่เจริญเติบโตต่อแสดงว่าเชื้อตายนะครับ ก็เอาไข่ให้แม่เขาคืนนะครับ ตกอีกสิบวันผมจะมาส่องใหม่นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าเชื้อจะตายระหว่างทางหรือเปล่านะครับถ้าสิบสี่วันแล้วยังปกติ อีกสามวัน ก็ใกล้วันเกิดเนี่ยก็จะเช็คอีกทีนึงนะ นะนะครับ นี่ครับแม่ไก่ก็จะกกไปแม่ไก่เนี่ยใช้เวลากกไข่ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ นะยี่สิบเอ็ดวันไข่ก็จะฟักเป็นตัวนะครับ สรุปนะครับแม่ไก่ที่ผสมพันธุ์แล้วก็ไข่จนขึ้นกกนะครับเขาจะใช้เวลากกไข่ ยี่สิบเอ็ดวันนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับ แล้วก็ ฟักเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย ในวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ เวลาเราให้แม่ไก่ฟักเนี่ย ให้ดีเนี่ย ต้องมีน้ำและอาหารอย่าให้ขาดเพราะว่าเวลาเขาหิวเขาจะเข้ามากินแม่ไก่จะไม่โทรมนะครับถ้ามีมุ้ง เป็นคอกมุ้งได้ยิ่งดีนะครับแม่ไก่ก็จะไม่โดนรบกวนจาก ยุง นะครับแล้วก็รังไข่เนี่ย ควรที่จะไม่มีไรก็คือถ้าเราไม่มีอะไรเราใช้แป้งหมาครับ โรยไว้ใต้ใต้รังนะครับเขาจะไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ ครับ ก็ การดูแลแม่ไก่ช่วงฟักไข่สำคัญนะเพราะว่าแม่ไก่จะไม่โทรมแล้วก็ สามารถที่จะไข่ได้เร็วขึ้นหลังจากที่เราแยกลูกออกแล้วนะครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปที่เป็นประโยชน์นะครับ ถ้า มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทาง ช่องนะครับ ครับผมขอบคุณครับผม